สวัสดีครับ นี่เออเงียบดีมากนะครับ โรงงานไม่ได้ทำโอปิดเครื่อง เครื่องบด เครื่องบดเรียบร้อยก็เงียบ เหมาะแก่การ เอ่อทำลายนะครับทำลายล้าง ทำลายล้างความเชื่อนะครับ เอ่อกึ่งพุทธศตวรรษนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็ถ้าใคร กล้ากดติดตามผมนะครับ <coughs> เอ่อผมให้คนละล้านกดติดตามผมหน่อยนะครับผม ถ้าผมมีจริงเนี่ยผมก็น่าจะได้ สมมติมีหมื่นล้านนะผมจะ <coughs> ผมจะให้คนละคนละล้านเลย ขอ เอฟ ซี หมื่นคนวันนี้
สองแปดครับ
ได้ไหมได้ <coughs> เพราะ เพราะอะไรถึงว่าได้ เพราะว่าคน ทุกคนนะครับ ทุกคนนะ ฟังผมดีๆนะทุกคน แม้กระทั่งคน ที่เป็น ตำรวจทหารนะครับ นักบวช แม่ชี เจ้าสำนัก นักพจน์ ฤาษี ชีไพร ทุกคนต้องต้องการเงิน ถ้าผมมีแสนล้านผมจะ ผมจะให้ ห้าหมื่นล้าน เพื่อที่ให้กดติดตามผมแล้วก็ฟังผมดีๆนะครับ แล้วท่านก็จะ <coughs> คือแค่ฟังผมท่านก็ได้คนละล้านแหละถูกปะ ท่านรวยทันทีถ้าฟังผม แต่ผมไม่มีแสนล้าน เพราะว่า ถ้าผมทำอย่างนั้น ก็คือว่า ทุกคนก็คงจะได้แค่เงินนะครับ มันไม่ได้ มัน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 ไม่ใช่คนสนใจธรรมะแท้ๆนั่นแหละ นะครับ มันก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ถ้าเกิดว่าผม เอ่อ เป็น มหาเศรษฐีนะครับ เป็นลูก มหาเศรษฐี ตอนเนี้ยวันเนี้ยผมกล้าทำแบบนั้น ถ้ามีแสนล้านผมจะ ให้เลยห้าหมื่นล้าน แต่ว่าต้องมาฟังผมจน เอ่อจนเข้าใจนะ จนเข้าใจอย่างที่ผมเข้าใจ ไม่ต้องเข้าใจแบบผมก็ได้แต่ แต่ท่านจะรู้หรอกว่าท่าน ถ้าผมให้ล้านหนึ่งแล้วยอมมาฟังนะครับ มันต้องประมาณนั้นเพราะว่า เอ่อคนที่จะติด ติดตามฟังผมเนี่ยยากมากนะครับ เพราะว่ามัน มันเหลือเชื่อ เนี่ยเราเราต้องย้อนกลับไป ตอนที่พระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆอายุสามสิบห้าคิดดูจะยากแค่ไหน ตอนเนี้ยพวกเราเชื่อ แล้วว่าพระองค์ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนถูกไหม มีคุณมี มีคุณอนันต์อเนกอนันต์แค่ไหนใช่ไหมแต่ว่าคนสมัยนั้นเขาไม่รู้ มันต้องเป็นคนที่แบบว่า จริงๆอ่ะแบบ มี มีโชคจริงๆถึงจะจะได้เจอพระองค์แล้วก็ได้ฟังได้เจอนี่ก็มีโชคละได้ฟังฟังแล้วจนเข้าใจเข้าใจแล้วจนแบบว่า มีชีวิตที่แบบว่า คือถ้าเกิดคุณศรัทธาพระองค์ใช่ไหมพวกพวกคุณจะรู้ว่าพระองค์สบายขนาดไหนใช่ไหม คือคนมาใหม่ๆอาจจะไม่รู้ว่าสบายขนาดไหนแต่ถ้าคนที่แบบ อยู่ในอยู่ในสายเนี่ยสายสายธรรมเนี่ยสักยี่สิบสามสิบปีจะรู้เลยว่า ขนาดเราไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าสักคนใช่ไหมเรายังสบายขนาดนี้ใช่ไหม แล้วพระองค์จะสบายขนาดไหนนั่นแหละ แต่ยุคนี้มันเงินมันผมไม่ได้ฟังดีๆนะ ทุกคนจำเป็นจะต้องใช้เงินนะครับตั้งแต่ ทุกคนนะทุกคนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารนักบวชนะครับแม่ชี เจ้าสำนักทุกคนต้องการใช้เงินเพราะว่าทุกคนมันไม่เว้นนะพวกไฟแนนซ์พวกงวดรถอะไรมันไม่เว้นใคร ผมเข้าใจนะครับ ซึ่งบางครั้งที่ผมพูดไปเนี่ยมันมันทำให้ท่านแบบว่ารับไม่ได้เพราะว่า ผมไม่ได้มาแก้ตัวยืนยันเหมือนเดิมเพราะว่าที่ลงไปทั้งหมดยืนยันเหมือนเดิมว่า ความตั้งใจไม่มีแปรเปลี่ยน ถ้าจะเปลี่ยนคือเปลี่ยน ให้ ให้มันรวดเร็วขึ้น ไม่ต้องการให้โลกนี้มันดีขึ้นอะไรหรอกเพียงแต่ว่า ลองลองลองฟังดูแล้วก็คุณลองไปทำดูนะครับ ผมทำอีกแปดปีนะครับ ผมจะรอดูว่า มันเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าสิ่งที่เราคิดถูกไหม หลอกรู้อยู่แต่ว่า ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะพอ คุยกับผมรู้เรื่อง สักสองสามคนไหมสิบปีสิบปีนะ ตอนนี้ไม่มีคนติดตามผมเข้าใจเพราะว่า ระดับ คนที่เขามีปัญญายิ่งๆนะก็ยัง ก็ยังไม่มีใช่ไหม ตอนนี้ คนที่ทำแบบนี้ เปิดธรรมะสอนธรรมะอะไรประมาณนี้เขาเขาจะอะไร เขาจะมีคนช่วยถ้ามาถึงระดับหนึ่งแล้ว คนที่เขามี ความเชี่ยวชาญในเรื่องโซเชียลเขาดูว่าช่องเนี้ย มีประโยชน์เขาฟังแล้วเขาเข้าใจ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเขาอะไรนะเขาเข้าใจบางคนเขาเข้าใจบางคนเขาทำเงินได้เขาเอาไปลงนะครับ แต่ช่องช่องไหนที่ยังไม่มีคนเข้าใจเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องตกใจไม่ใช่ว่าท่านพูดไม่ถูกอะไรหรอก มันต้อง มันต้องเหมือนกับ คุณลองไปทำสบู่หรือยาสีฟันก็ได้ไปขายตอนเนี้ย ยี่ห้ออะไรก็ได้คุณตั้งเอาเลยมันมันจะยากมากที่คนจะซื้อของคุณ ยกเว้นไว้อย่างเดียวคือคุณตั้งราคาให้มันถูกที่สุด กับแพงที่สุด คนเขาอยากลองถูกที่สุดและแพงที่สุดมันมันดียังไงวะ แต่ถ้าเกิดเขาลองปุ๊บเนี่ยคุณจะค่อยๆแทรกซึมเข้าไปใน ในตลาดได้ยาสีฟันคุณนะ ทีนี้ ตอนนี้ผมแบบว่าไอ้เกี่ยวกาดไปเยอะแล้วคลิปไม่รู้กี่คลิปวันนี้ นานด้วย ครับก็ วันนี้ไม่มีคนฟังหรอกเพราะว่าต่างคนต่าง วุ่นวายอยู่กับ เรียกกิจกิจวัตรประจำวันของใครของมันนะครับ ใครฟังรู้เรื่อง ผมก็ว่าใช้ได้นะครับแน่นอนครับ ไม่ใช่ผมพูดเก่งนะคือท่าน ท่านรู้ว่าผมพูดอะไรเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาแล้ว ท่านไม่ธรรมดาแล้วผมไม่ได้ยอเอาเอาเอาคนกดติดตามถ้าจะกด อย่าฝืนผมบอกเลยอย่าฝืนเมื่อไหร่คุณพร้อมคุณกด เพราะว่าผม ผมไม่รู้ว่าต้องการไม่ต้องการไม่ต้องการก็ได้เอาแค่นี้แหละ สองพัน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนหกสิบแปดคนแค่นี้ก็ได้นะครับผมไม่ได้เดือดร้อนตรงนี้เลยผมบอกเลย วันนี้ผมก็ได้รับ แปดพัน แปดพันหกร้อย เดือนหนึ่งก็ก็อยู่ได้ นะครับอยู่ได้ ลูกผมก็ทำงานแล้ว สองสองคน นะเมียผมก็ทำงานเพิ่งจะมาทำงานได้ สิบวันสิบเอ็ดวันนะครับเป็นเป็นแม่บ้านผมเป็นยาม ก็พอกินแล้ว ครับไม่พอก็ต้องพอนะครับ โอเคทีนี้ แต่ไม่ว่านะใครจะบริจาคแต่ผมส่ง คิว อาร์โค้ดให้ จะบริจาคมาสักสิบสามล้านนี่ก็เอาอยู่นะครับเอาอยู่มันจำเป็นผมบอกแล้วจำเป็นทุกคน ต่อให้คุณเป็นพระอรหันต์นะ คุณก็ต้องกินต้องใช้ต้องมีค่าน้ำค่าไฟ ทำไมพระอรหันต์ถึงผมถึงบอกไงมันมันมีอะไรยึดพวกท่าน แม้กระทั่งไอ้คนที่จะมายึดรถพวกท่านด้วย มันเลยแสดงได้เท่านั้นแหละเท่าที่ผมเห็นนี่แหละดีไม่ดี แต่ว่ามันเหมือนกันทุกคนไม่เหมือน เกือบจะเหมือนกันทุกทุกคน เพราะอะไรเพราะว่าเราไอเนี่ย เราไม่เราเราไม่เราไม่ฟังพระพุทธเจ้าไงผมไม่ใช่พระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าสอน ผมบอกไป น่าจะเป็นร้อยคลิปแล้ว ตั้งแต่บรมครูผมบอกผมก็บอกต่อมาแบบแบบเดียวเป๊ะๆมันจะออกนอกทางมั่งก็ช่างทะเลาะกันมั่งกัดกันมั่งก็ช่างแต่มัน มันคือเรื่องขันธ์ห้านะ แต่ผมผมเห็นใจเพราะว่าบางคนก็กูก็ดูแล้วขันธ์ห้ามึงจะบอกอะไรทุกวัน ใช่แต่ผมสามปีนะ กว่าผมจะแบบว่าไอ้ ห้าวได้ขนาดเนี้ยเปรี้ยวได้ขนาดเนี้ย ไปดูคลิปผมได้เลยผม คุณคุณคุณต้องพิจารณาแล้วว่าคนทำไมมันกล้าด่าพระอรหันต์ขนาดนั้น ถ้าอรหันต์จริงนะเขายิ้ม แต่ถ้าอรหันต์ปลอมๆน่ะแทบจะเลือดกำเดาออกปากเลย คือเลือดออกทวารทั้งเก้าอ่ะเพราะผมอัด ไปปุ๊บเขาถ้าเขาคิดว่าเขาเป็นอรหันต์แล้วเขาไม่เป็นเขาจะเป็นอาการอย่างที่ผมว่านะ ลิซิดวงลิซิดวงแตกเลยว่างั้นเถอะแต่ว่าที่ผมพูดน่ะ ผม ผมก็ไม่ได้คำนวณคำเนียนอะไรหรอกผมพูดไปตามไอ้ อยากจะพูดก็พูดอ่ะผมไม่สน ผมผมว่าอย่างที่บรมครูผมว่าเลยมันสติสมาธิมันมีพร้อมแล้วใช่ไหม มันจะไปทำอะไรอีกอ่ะแล้วทีนี้เมื่อเมื่อวานหรือวันนี้ผมมันมาเรื่อยๆไง ไอ้อย่างผมบอกว่าอริยสัจสี่ขันธ์ห้าเนี่ยอ่ะ เนี่ยมันติดตัวนี้ คุณที่คุณหลงว่าคุณเป็นอรหันต์คุณติดตัวนี้ตัวไหนตัวร่างกายคุณนั่นแหละ แต่คุณไม่รู้ไงคุณคิดว่าคุณ คุณทัน กิเลสคุณทันไอ้ไอ้ความคิดส่งออก จิตคุณสว่าง โพ่งจิตประภัสสรธาตุแท้ รู้ลมตลอดเวลา เป็น อ่า รู้สึกตัวสัมปชัญญะปะพะอะไรเงี้ย นั่นแหละมันออกไปแล้วนะคุณรู้ไหมที่คุณคุณ คุณเทศนาบอกเขาเนี่ย รูปเวทนามันออกไปจากตัวนี้แล้วเนี่ยผมกำลังย้ำอยู่เนี่ยวันเนี้ย คนเข้าใจก็เข้าใจผมว่ามีบรมครูผมคนเดียวเข้าใจผมบอกเลยกับพี่ไพศาลเพราะว่าแกตามผมมานานสองปีแล้ว ตามให้กำลังใจแหละแต่บางคลิปแกก็น่าจะ เข้า ทำงานเข้าบริษัทแกอะไรแกแกก็ไม่ว่างจะมามึงมึงออกมาวันละสิบคลิปกูก็ตามเม้นไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหม ก็ไม่ว่ากันเพราะว่า เอาเป็นว่าเราเอ่อมีไอ้ เล็กที่สุดในตัวมนุษย์อะเหมือนกัน ถึงจะกดติดตามกันได้เพราะว่าเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะไม่ทำช็อตเพราะว่าผม ผมจะเอาแค่คนที่แบบว่ารู้ รู้นิดนึงแล้วกดติดตามเดี๋ยวช็อตพวกนี้ผมค่อยลงนะครับส่วนมากผมได้จากช็อตบางวันได้สิบกว่าคนไม่รู้เขาไปชอบอะไรผมพูดมั่วๆซั่วๆไปเนี่ย เขาชอบ เพราะว่าเราเราเรารู้แล้วว่าคนบ้านเราอ่ะ เขายังไม่มีเวลามา มาหมกมุ่นกับเรื่องธรรมะถ้าผมไม่โชคดีมาเป็นมาเป็นยามนะผมหมดสิทธิ์เลยผมไม่เจอแน่บรมครูผมอะ หมดสิทธิ์เพราะว่ามันไม่มีเวลาผมขับรถเนี่ยมันจะเอาเวลาที่ไหน ไปนั่งฟังใช่ไหมหลับก็ไม่ได้เดี๋ยวรถชนเนี่ย ผมถึงบอกว่าใครเป็นยามเหมือนผมเนี่ย ถ้าเกิดคุณอายุมากคุณไม่มีอะไรแล้วคุณพอมีเงินน่ะ คุณเปิดฟังเถอะฟังใครก็ได้ ผมไม่ได้บังคับให้มาฟังผมหรอกเพราะว่า ผมเข้าใจเพราะว่า คุณลองนึกไปถึงพระพุทธเจ้าตอนอายุสามสิบห้าดิแล้วบอกว่าเป็นเป็นผู้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าใครจะเชื่อพระองค์อะ ชั่วโมงนั้นนะอะ เห็นไหมพราหมณ์ที่เห็นพระองค์ขนาดเห็นเห็นไอ้ ฉับพันธรังสีมันยังไม่เชื่อนะคนนั้นป่านนี้ไปอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ แล้วแล้วผมเป็นใครผมเข้าใจนะเข้าใจเดี๋ยวนี้แหละ แต่ผมมากระชากไง ผมเอาไอ้ ผมเอา ผมเอา ไอ้ลวดสลิงที่ไอ้ขึงสะพานพระรามเก้านะมาดึงพวกคุณออกจากไอ้ความความคิด ไอ้ของคุณนะที่คุณบอกคุณเป็นพระอรหันต์แค่นั้นแหละ เพื่อที่จะมามาฟังแค่ตรงเนี้ย แค่นาทีเดียวเนี่ย ผมบอกว่า อริยสัจสี่เนี่ย คุณติด คุณติดตัวเนี่ย ทุกข์เนี่ย คุณพยายามจะไปจะไปกำจัดทุกข์อะไรทุก บางทีคุณก็เข้าใจคุณเข้าใจแบบแบบเข้าใจถูกแล้วมาเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนครั้งแล้วแต่คุณก็ไม่มั่นใจเพราะว่า มัน มันก็เป็นธรรมดาถูกไหมเพราะบางคนก็ใช้เวลาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบปีห้าสิบปี แต่พอรู้แล้วมันก็บอกกันไม่ได้ ครับผม เออ บอครับ ฮะ ยังครับเอามานำเนี่ย โอเคครับ เอาอีกแล้วคืน <laughs> คืนแทรกอีกแล้วกูยิ่งความจำไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวจูนนิดนึง เอาละผมเอาแบบนี้แล้วกัน มัน คือไม่รู้มันพูดได้ยังไงนะมันเป็นรวมๆมาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะผมพูด แต่แต่ว่าผม ผมหวังแค่นั้นสามคนผมบอกเลยสิบปีสามคน ที่จะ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 บ้าๆบอๆแบบผมนะ แต่ว่ามันไม่ได้อะไรนะผมบอกเลยมันไม่ได้อะไรแต่ว่ามันได้อะมันได้ มันได้อะไรก็ไม่รู้แต่มันได้อยู่หรอกแต่ว่ามันไม่ใช่อย่างที่ท่านคิดหรอก เออ เพราะว่าพอผมมา มาถึงวันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรอกแต่ว่าผมกล้าพูดแบบที่พวกคุณได้ฟังนั่นแหละ เออ ผมรู้อยู่หรอกแต่ผมแกล้งไปอย่างนั้นแหละรู้อยู่ว่ามันคืออะไรแต่ว่าพูดไปมันก็ไม่มีใครเชื่ออย่าพูดเลยดีกว่า นะครับพอผมเห็นคนอื่นพูดแล้วผมก็สังเวชใจนะ เพราะว่าถึงถึงคุณจะทำไปพูดไปเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้มีอะไรงัดปากคุณพูดผมก็ไม่รู้แต่ว่าพูดไปว่าเป็นอรหันต์นะมันไม่ใช่เชื่อผมดิมันไม่ใช่ รีบลาออกเสียอย่างที่ผมบอกแหละแต่ว่าอ่ะคลิปนี้ตบท้ายด้วยแค่นี้ อริยสัจ พอเพื่อนก็จะมาเปลี่ยนแล้ว อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะ เราไม่ผ่านนะผมบอกให้เราไม่เข้าใจนะ ทุก ตัวแรกเนี่ย คนผ่านก็ผ่านนะคุณคิดว่าคุณผ่านก็ผ่านไปเลยผ่านผมไปเลยอีกอีกคนหนึ่งก็ได้แต่ผมว่าไม่ผ่าน ถ้าผ่าน ถ้าผ่านเนี่ยผมฟังแล้วนะ คนเข้าใจแต่พูดออกมาแบบนี้ไม่ได้อย่างนี้ได้ได้ไหม ผมพูดอย่างนี้ได้ไหม อ่ะแต่แต่ถ้าเกิดใคร จิตใจเป็นบรมครูแท้นะฟังปุ๊บ จะได้ คือจะไปช่วย ไอ้ขนขนสัตว์หรือสัตว์ได้อีกมหามโหฬารครับ เขาจะเข้าไปไม่เข้าไปก็แล้วแต่รับรองว่าคุณกินชาตินี้ไม่หมด เท่าที่คุณมีและคุณก็จะมีอีกเรื่อยๆครับผมก็ไม่มีกินไม่มีวันหมดยกเว้นผมขี้เกียจทำ ผมขี้เกียจทำผมลองมาแล้ว สองปีผมอยู่เฉยๆผมก็มีคนเลี้ยง ผมไม่ได้รวยผมไม่ได้วิเศษหรอกแต่ว่าจริงๆ ไม่เคยไม่ทำงานคือทำงานแหละแต่เหมือนไม่ทำ ผมขายกับข้าวอยู่สิบ สิบเจ็ดปีเนี่ย ผมแรกๆผมก็ทำอยู่ไปมาผมก็แค่ขับรถไปซื้อกับข้าว แล้วผมก็ให้คนอื่นทำแทน ผมมาพลาดตรงไอ้ ร้อยละยี่สิบผมถึงผมถึงเตือนอยู่ในช็อตไงว่า ถ้าคุณอยากชิบหายคุณก็ไปกู้ร้อยละยี่สิบ ที่แรกมันเหมือนจะดีแหละแต่นี่มันจะติด มันเหมือนติดสิ่งเสพติดอะ เอาคนนี้ได้หมื่นหนึ่งเอาคนนี้ได้สองไปแปลมาผมเอาเป็นสิบเจ้าเลยเหมือนข่าวตอนเนี้ยผมเป็นหนี้ครับเกือบห้าแสนนะผมล้มละลายมาไง พูดแล้วก็น้ำตาจะไหลเอากลับมานะครับขันธ์ห้า ทุกสมุทัยนิโรธมรรคไม่ใช่ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคืออันเดียวกันนะ ทุกสมุทัยนิโรธมรรค รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมรรคแปด สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวายามะสัมมากัมมันโตสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอันเดียวกันผมถึงบอกว่าอย่าไปเรียนเยอะ แค่ขันธ์ห้าอันเดียวเนี่ยแค่ดอกเดียวนะดอก รูปอันเดียวนะรูปอันเดียวนะไม่ต้องเวทนารูป ขันธ์ห้าอันเดียวนะคุณก็จุกแล้ว เนี่ยบางคนอยู่ตรงเนี้ยอยู่แค่รูปนะไม่ไม่เข้าใจเลยสี่ตัวเนี่ยแต่ที่ ที่พูดกันอยู่เนี่ยผมถึงบอกไงว่าดูดูของอาจารย์คนไหนก็ได้ ยกเว้นบรมครูคนเดียวนะดูปุ๊บเหมือนกันหมดมันมันไม่มีข้อสรุปให้คุณไง แต่บรมครูผมเนี่ยเขาเดียวต่อเดียว เหมือนชกมวยอ่ะมันมันรู้ผลน็อกหรือว่า ชนะคะแนนหรือชนะน็อกบางคนชนะน็อกก็ปึ๊กเดี๋ยวนั้นโพ่งโล่งแต่ต้องใช้เวลาอีกสองสามปีผมบอกเลยที่คุณได้จากอาจารย์ไปนะอาจารย์เขาสงสารการันตีให้นะ แล้วแต่ว่าถ้าเกิดคุณฟังเขาเรื่อยๆคุณก็จะเป็นแบบที่เขาว่านั่นแหละคุณคุณคุณพ่งระดับนึงแต่ไม่ถึงของบรมครูท่านนั้นหรอก เข้าใจไหม ทีนี้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย คุณติดตรงเนี้ยรูป ไม่รู้เรื่อง คุณไปอริยสัจสี่นะไปอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ไม่เข้าใจขันธ์ห้าก็มาติดตรงทุกข์ ไม่เข้าใจทุกข์ก็วนมาขันธ์ห้าเขามาโทษสังขารมาโทษมาโทษสามตัวนี้ สังขาร สัญญา รูปเอ่อโทษเวทนาสัญญาสังขารโทษมันทำไม ถ้าอริยสัจสี่เป็นเป็นความจริงอันประเสริฐ ไอ้ขันธ์ห้ามันก็เป็นความจริงอันประเสริฐแต่เขาตั้งมาให้เราคิด ถ้าบอกมาอย่างนั้นน่ะ พอดีก็ บวชกันหมดโลกอ่ะ นี่ก็อันนี้ก็พระเพื่อต้องมา ไอ้นั่นเลยไถนาอะไรกันแบบว่า ตั้งให้เหมือนกันหมดเลยก็ได้ แต่นี่พอพอหลวงปู่หลวงตาบรมครู คนที่มีชีวิตทุกวันนี้เขาก็รู้ คือมันมีมันมันมีแค่จิต นี่แค่พูดให้คนรู้เรื่องนะก้าวตัวเดียวนี่แหละจิตแต่จริงๆเขาไม่พูดก็ได้ แต่ไม่พูด ขนาดพูด ขนาดพูดกันมาเป็นปียังไม่เข้าใจคนที่ออกจากสำนักไป คิดว่าเข้าใจแต่มันไม่เข้าใจเพราะมันลึกลับกว่านั้นอีก เขาบอกแล้วมันง่ายจนมันมันมันยากไงไอ้ที่ผมรู้เนี่ยก็พอกากนี่แหละพอซิวๆนี่แหละพูดพูดไปเนี่ย เพราะว่าผมสนุกผมผมมีความสุขกับการแพร่มแบบนี้ไง เนี่ย ผมพูด อริยมรรคมีองค์แค่องค์เดียวเห็นไหม อ่าขันธ์ห้า คุณเอารูปให้ผ่านก่อน อริยะอริยสัจสี่ก็คุณก็ติดแค่ตัวนี้แหละ ทุกข์ ฟังผมนี่ก็ทุกข์แหละแต่ไม่รู้ ก็มาเอาทุกข์ มามาโยนบาปให้ไอ้ไอ้ขันธ์ห้าคือ เวทนาสัญญาสังขาร มาปรุงกันไปปรุงกันมาปรุงกันจนตัวเองแบบว่า อ่ะกูบรรลุแล้วแหละกูเข้าใจอ๋ออย่างนี้นี่เอง ถ้าอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นกันอรหันต์หมดประเทศแล้วถูกไหมเพราะทุกคนก็ฟังรู้เรื่องฮะ แต่พอมาอริยสัจสี่อ้าว มันยังไงอีกอะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ตรงไหนนิโรธตรงไหนมรรคก็ไม่รู้ พอมาขันธ์ห้าอ้าวมาโทษไอ้ตัวเนี้ยสามตัวโทษมันทำไม มันก็เป็นอริยสัจห้าเหมือนกันนั่นแหละแต่เขาไม่เรียก เขาตั้งพระพุทธเจ้าตั้งตั้งมาเพื่อให้ ให้ใครสักคนหนึ่งมาลื้อขนสัตว์ไปได้มันต้องมันต้องมันต้องมาแบบประมาณเนี้ยมันถึงจะมันถึงจะพาเขาไปได้ถ้ารู้แบบนั้นนะทำไมไม่จบกันล่ะ คนทั้งประเทศรู้อยู่แล้วแบบแบบที่พวกคุณฟังฟังกันอยู่นะ อริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้า แต่คนรู้จริงๆทีนี้ก็รู้เฉพาะเรื่องจิต รู้ตอนอายุเก้าสิบแปดสิบอะไรเงี้ยแล้วท่านก็ไม่มีเทคโนโลยีไม่มีอะไรแบบพูดไปก็ คนสมัยนั้นก็โอ้โหแบบ ไม่ไม่มีแบบว่ามันตามไม่ได้ไง คือ คือกว่าคนจะไปวัดได้ทีหนึ่งก็ สามปีไปทีหนึ่งอ่ะหลวงปู่มันรู้ หลวงปู่ก็สอนได้แต่จนปัญญาเพราะคุณก็ไม่ได้อยู่ให้ท่านสอนถูกไหม อ่า สรุปดีกว่าเนาะแต่มันก็ไม่มีมันไม่มีคำว่าพอหรอก ยกเว้นใครใครเป็นใครเป็นอรหันต์จริงๆถึงจะพอ แต่ผมบอกว่ามันไม่มีอรหันต์จริงๆอ่ะ เอาแค่อริยสัจสี่พออ่ะ ทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรค อ่ะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์อ่ะ อ่ะวนไปอีกนะเพราะว่ามันไม่แน่ไงบางทีที่ผมพูดไป สี่ห้าคลิปผมพูดหมดแล้วแต่ว่าทำไมผมต้องพูดอีกพูดอีกเพราะบางคนเขาก็ไม่ได้ยินช่วงเนี้ยตอนเนี้ยคลิปเนี้ยเข้าใจอย่างนี้เนี่ย ผมถึงบอกว่า ถ้าผมมีกระดานมีเงินซื้อกระดานเมื่อไหร่นะรู้เรื่อง รู้เรื่องแต่ผมอะยังนะ ผมยัง ผมยังไม่ซื้อผมยังเก็บเงินไม่พอนะครับ ทีนี้ เอ่ออะไรนะ อริยสัจสี่มี เอ่อทุกข์ อริยสัจอริยะแปลว่า วิเศษถูกไหม สัจจะความจริงเป็นสัจจะที่วิเศษที่ดีที่เลิศ อริยสัจสี่ สี่ข้อเนี่ย เป็นความจริงอันประเสริฐแล้ว อย่าไปหาคำตอบ มันประเสริฐแล้ว สมุทัยเนี่ยสมุแปลว่า อ่ามากมายรวมกัน ไทยแปลว่าใจ เป็นใจเป็นใหญ่แล้วนะ มันถูกของมันแล้วอย่าไปทำอะไรอย่าไปคิดอะไร พูดแค่นี้ก็ไม่รู้ ยกเว้นท่านท่านแน่จริงนะท่านถึงจะรู้อ่ะ ทุกข์ก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเพราะมันถูกของมันแล้วมันเป็นอริยสัจไง นิโรธก็อริยสัจยิ่งไม่ต้องทำอะไรแต่เนี่ย อันนี้มรรคแปดก็ไม่ต้องทำอะไรพอเข้าใจอริยสัจสี่ก็ไม่ต้องไปสนใจมรรคแปดจบไปเลยไม่ต้องไปศึกษา แต่ผมไม่ได้ห้ามนะ คือพักไว้ก่อนคุณคุณเอาแค่นี้ก่อนสี่ข้อเนี้ย แต่ถ้าจะเอาให้ดีๆนะเอาขันธ์ห้ามันมีผู้เชี่ยวชาญ โยงให้คุณได้ถ้าคุณเข้าใจอริยสัจสี่หรือหรือว่าขันธ์ห้าจริงๆอ่ะ ปฏิจจสมุปบาทรู้แค่อวิชชาจบ โพชฌงค์เจ็ด รู้รู้ขันธ์ห้าจบ ไอ้ สังโยชน์สิบจบ พระไตรปิฎกจบ ครูบาอาจารย์ฟังก็ฟังให้กำลังใจท่านท่านรู้อยู่ว่าท่านคุณฟังกันนะ อันนี้เรา <laughs> เข้าใจไหม ก็ จบแบบนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวผมมาอีกเพราะว่ากว่าจะโหลดเสร็จมันนาน แล้วเงินก็ยังไม่ได้เสียให้เขาด้วยหกร้อยห้าสิบ หกร้อยสี่สิบ ไม่ต้องโอนมาครับเพราะถ้าไม่ถึงสิบสามล้านไม่เอาผมไม่เอาผมบอกเลย ทำไม <laughs> ทำไมว่าผมพูดเล่นนะผมผมพูดจริงๆผมไม่เอาหรอก แต่ถ้าสิบสามล้านนะโอนมานะครับ